สวัสดีทุกคนชาว YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ อาจารย์เนี่ยก็จะมาพูดคุยในเรื่อง เกี่ยวกับ ในภาคของการวิพากษ์วิจารณ์หลวงตาสินทรัพย์ หรือ พระสิ้นคิดนั่นเองนะครับที่ มีกรณีแม่ชีเจิ้นได้ถวายรถ รถ บี เอ็ม นะครับแล้วตอนนี้ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ในตามตามพระวินัยจริงๆก็คือห้ามพระภิกษุสงฆ์ ขับขี่ยวดยานนะครับเออขับขี่ยวดยานนะ แล้วอันนี้เนี่ยหลวงตาสินทรัพย์เนี่ย ได้ขับขี่ยวดยานหรือยัง เออ กูก็ต้องถามว่า หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยได้ขับขี่ยวดยานหรือยัง พวกมึงเป็นบ้ากันหรือเปล่าที่ไปวิจารณ์หลวงตาฮะ มันจะเป็นเป็นหาอะไร หลวงตาเนี่ย ท่านมี มีรถท่านก็ไม่ได้เอามาไว้ขี่เองถูกต้องไหม ท่านก็มีไว้สำหรับสะดวกต่อการไป ไปกิจนิมนต์ เออ แต่มันก็จะมีไอ้พวกไอ้พวกที่อิจฉาไอ้พวกที่อิจฉาตาร้อนก็จะไปไปว่าให้ท่านอย่างนั้นอย่างนี้ เออพวกมึงนี่แหละกำลังที่จะหานรกเนี่ยเข้าหาหาตัว นะ ส่วนตัวกูอ่ะ กูก็ไม่ได้เป็นคนที่สนิทกับหลวงตาสินทรัพย์นะ แต่กูก็นับถือหลวงตาสินทรัพย์เหมือนกันนะ เออถ้าท่านเอาไปขี่เองอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเออค่อยว่าผิด เวลามึงจะไปบอกว่าเหมาะสมไหมอย่างนั้นอย่างนี้มึงต้องเอาพระวินัยมาพูดสิ อันนี้หลวงตาก็ยังไม่ได้ไปขี่รถเลยถูกต้องไหม อืม เราเป็นพระเนี่ยมึงต้องเข้าใจการเป็นพระเนี่ยคือจะมีโยมเอามาถวายเนี่ยมึงจะปฏิเสธไม่รับไม่ได้ เออ แล้วหลวงตาเคยไปขอรถไหมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยไปขอเอามาถวายเอง ในเรื่องรถ บี เอ็ม รถอะไรเนี่ย คือโยมเขาศรัทธาเนี่ย โยมเขามีใจที่ศรัทธาเนี่ยมึงก็ต้องยินดีกับเขาไง อืมอันนี้พวกมึงก็มีแต่อิจฉาตาร้อนไงพวกมึงก็ทางที่พวกมึงจะไปก็คือนรก นรกภูมิไงนะ อืม พวกมึงก็จะอ้างมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้อิจฉาหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามึงไม่ได้ไปอิจฉาท่านมึงจะไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านทำไมนายหาหอก เออกูจะบอกให้ ตามพระวินัยเนี่ยเขาบอกว่าห้ามพระภิกษุสงฆ์ขับขี่ยวดยานหรือขี่ยวดยานถือว่าไม่เหมาะสม และอันนี้ท่านได้ขี่หรือยัง เออ มีแต่เอามาไว้ให้ลูกศิษย์น่ะ พาไปกิจนิมนต์อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อสะดวกต่อการกิจวัตรของสงฆ์ไง อืม แต่พวกมึงมีจิตใจที่อิจฉาริษยาไง พวกมึง พวกมึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า เออ ถามจริง ถูกต้องไหม ประมาณนี้